ใครที่ชอบตกแต่งบ้านตกแต่งห้องติดขอบบัวติดระบบไฟอะไรต่างๆ ผมแนะนำตัวนี้เลยเทปกาวสองหน้าแรงยึดติดสูงพิเศษ ห้าเก้าห้าสอง เวลาที่เรายึดไฟเส้นหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนี่ติดแน่นมาก เราอยากไปใช้ยึดติดกับอะไรก็ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น อันนี้ผมก็เดินไฟเส้นตกแต่งขอบผนัง แล้วไฟเส้นที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะมีน้ำหนักนะครับ ถ้ากาวไม่แน่นจริงเนี่ยหลุดแน่นอน ในเรื่องของกาวสองหน้าเราก็จะนึกถึง สาม เอ็ม นี่แหละครับเป็นอันดับแรก ช่วงนี้ผมก็ตกแต่งห้องอยู่นะครับตัวหลอดไฟนี่ผมใช้บ่อยมาก ที่แรกเนี่ยผมก็ใช้กิ๊บแบบนี้ในการยึดหลอดไฟนะครับมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นกาวสองหน้า สาม เอ็ม ตัวนี้ พอได้ใช้เนี่ยถูกใจจริงนะครับเพราะว่าเขายึดแน่น เดี๋ยวจะมาลองติดกับไม้ตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเศษที่เหลือ จะใช้แค่นิดเดียวนะครับติดเข้าไปตรงไม้ แล้วข้อดีของกาวรุ่นนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก แล้วรุ่นนี้เนี่ยติดได้หมดเลยนะครับทั้งผิวไม้ผิวสแตนเลสผิวโลหะ หรือว่าจะเป็นพวกผิวกระจกผิวปูนขรุขระนี่ก็ติดได้ นี่เลยครับตัวกาวนี่เหนียวแน่นมากเดี๋ยวจะมาลองใช้ติดกับประตู ขอแค่พื้นที่เราจะไปติดไม่มีฝุ่นแล้วก็ไม่เปียกเนี่ยก็ติดแน่นแล้ว ยิ่งทิ้งไว้นานนี่ยิ่งแน่นนะครับถ้าเอาไปใช้ติดผนังปูนเนี่ยทิ้งไว้สัก สองสาม วันไปแกะออกนี่สีลอกเลย ขนาดตัวนี้ติดแป๊บเดียวนี่ก็ยังแน่นเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียง นี่ครับฟังเสียงแกะก็รู้นะครับว่าแน่นจริงนะครับตัวนี้ผมก็เลยเลือกกาวสองหน้า สาม เอ็ม มาติดตกแต่งไฟในบ้านเพราะอยากให้ติดถาวรนะครับหลุดมานี่ก็ขี้เกียจขึ้นไปซ่อมอีกใครที่ชอบตกแต่งบ้านหรือว่าเป็นช่างก็เลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่ามั่นใจได้เลยนะครับว่าแน่นเพราะว่าเทปกาวสองหน้าตัวนี้ระดับเกรดอุตสาหกรรมตัวกาวนี่ยาวห้าเมตรนะครับกว้างอยู่ที่สิบสองมิลลิเมตรแล้วก็หนาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งมิลลิเมตรเวลาติดก็ขอแค่ให้พื้นที่สะอาดแล้วก็ติดเข้าไปได้เลยแล้วข้อดีอีกอย่างเราไม่ต้องมาเจาะยึดอะไรให้ยุ่งยากแค่ติดกาวตัวนี้เข้าไปก็เสร็จเลยนี่เลยครับงานที่ได้ก็จะโอเคนะครับเราอยากติดบนฝ้าหรือว่าผนังแบบนี้นี่ก็สบายมากสำหรับกาว สาม เอ็ม ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสรุ่น ห้าเก้าห้าสอง แรงยึดติดสูงพิเศษแล้วตัวนี้เนี่ยพิเศษเลยนะครับเขาทนอุณหภูมิได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าองศาหรือจะไปใช้ติดชุดแต่งรถพวกสเกิร์ตโดนความร้อนโดนแดดนี่ก็ไม่มีปัญหาแล้วตัวกาวสองหน้าของเขาเนี่ยทั้งเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบให้ดู ก่อนอื่นก็มาลอกตัวนี้ออกก่อนนะครับให้เห็นแค่เนื้อกาวสองหน้าขนาดก่อนที่จะดึงเนี่ยอยู่ประมาณสิบเซนได้นะครับมาดึงเลย เหนียวมากนะครับดึงได้โคตรยาวน่าจะเป็นเมตรได้แล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับขาดแล้วถือว่ายืดหยุ่นได้ดีมากๆเลยนะครับกาวตัวนี้โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกาวสองหน้า สาม เอ็ม สำหรับใครที่ชอบก็หามาไว้ใช้งานกันได้นะครับกาว สาม เอ็ม รุ่นนี้แล้วเขาก็ยังเป็นเกรดอุตสาหกรรมด้วยนะครับทนแน่นอนตัวนี้ก็ถือว่าดีจริงนะครับทั้งเรื่องความเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีสำหรับผม diybytopping ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ